แม่ๆเคยไหมคะนั่งดูหนังอยู่กับลูกอยู่ดีๆหน้าจอทีวีก็เปลี่ยนไปมีฉากที่แบบ แสดงความรักจูบกันแบบดูดดื่มเลยนะคะลูกก็หันมามองหน้าแล้วก็ถามว่าแม่เขาทำอะไรกัน นะแล้วก็เราทำอย่างเงี้ยเขาจะท้องไหม นะคะเอาละสิตอบยังไงดีใช่ไหมคิดว่าแม่ๆหลายคนคงเคยเจอสถานการณ์แบบนี้แล้วก็มีความกังวลใจค่ะว่าแล้วจะตอบยังไงมันถึงจะกำลังดีนะคะก็ เราก็ยังเชื่อว่านะแม่ๆหลายคนอาจจะคิดว่าเรื่องแบบนี้ไม่ควรจะคุยกับลูกโดยเฉพาะลูกที่เป็นเด็กเล็กๆวัยสิบขวบนิดๆนะคะแต่ แต่นะคะปัจจุบันค่ะเราคงปิดกั้นเรื่องเรื่องพวกนี้ไม่ได้นะดังนั้นเราก็ควรจะต้องเผชิญหน้ากับมันแบบไม่เคอะเขินนะคะแล้วก็ต้องไม่หนีค่ะไม่ทำให้เขารู้สึกว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่น่าอายแล้วก็พูดคุยกันไม่ได้ดีสิค่ะเราใช้โอกาสนี้ละค่ะเพื่อจะสอนเรื่องเพศศึกษาลูกไปด้วยในตัวเลยนะคะหลักคิดของแม่นะคะอย่างแรกเลยค่ะเราต้องไม่รีบเปลี่ยนช่องนะคะแล้วก็ไม่ต้องรีบดุลูกด้วยนะคะเพราะว่าแปลว่าลูกไว้ใจเราค่ะเขาถึงกล้าพอที่จะหันมาถามหลักง่ายๆของเรานะคะของบ้านนี้นะคะก็คือต้องตอบสั้นๆค่ะตอบในสิ่งที่ลูกถาม แบบภาษาแบบบ้านๆนะคะเข้าใจง่ายๆให้เหมาะสมกับวัยนะคะเช่นถ้าลูกถามว่าแม่เขาทำอะไรกันนะคะทำไมต้องทำแบบนั้นด้วยนะคะแม่อาจจะลอง ตอบแบบนี้ได้เลยนะคะว่าอ๋ออย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าจูบกันจ้ะนะคะแล้วก็เฉพาะเวลาที่ผู้ใหญ่หรือคนที่รักกันมากๆนะคะเขาใช้การกอดการจูบกันเป็นวิธีการแสดงความรักรูปแบบหนึ่งแต่ถ้าไม่ใช่แฟนนะคะไม่ได้สนิทสนมกันเขาก็จะไม่ทำกันแบบนี้นะคะแล้วก็สำหรับเด็กๆอย่างเรานะคะตอนนี้การกอดจากพ่อแม่หรือกอดกันแบบเพื่อนๆเนี่ยก็เพียงพอนะคะแล้วถ้าลูกถามต่อไปล่ะว่าแล้วจูบแบบเนี้ยท้องได้ไหมนะคะอันนี้สำคัญนะคะว่าเราจะต้องแก้ไขความเข้าใจผิดให้มันถูกแล้วก็ต้องให้มันชัดเจนนะคะคุณแม่ตอบสั้นๆได้เลยค่ะว่าจูบกันแบบนี้ไม่ท้องจ้ะ นะคะการจูบกันแบบนี้อาจจะทำให้หัวใจเต้นแรงอาจจะหน้าแดงเขินๆได้แต่ไม่ทำให้ท้องนะคะ เวลาคนจะท้องได้ค่ะต้องมีน้ำเชื้อน้ำอสุจินะคะของผู้ชายเราเปรียบเทียบกันเหมือนเสมือนหนึ่งว่ามันคือเมล็ดพืชนะคะแล้วก็ต้องมาเจอกับไข่ของผู้หญิงซึ่งเราจะเปรียบมันเหมือนกระถางดินนะคะก็คือ เมล็ดพืชนั้นต้องเข้าไปอยู่ในกระถาง ต้นไม้ก่อน เราถึงจะปลูกต้นไม้ได้นะคะ ซึ่งทั้งหมดมันอยู่ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเนี่ยมันอยู่ที่อวัยวะเพศด้านล่าง ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับการจูบเลย เพราะฉะนั้นการจูบแบบในหนังไม่ทำให้ท้องนะคะ หลังจากนั้นค่ะ หลังจากตอบคำถามลูกแล้ว ก็อย่าลืมปิดท้ายกันแบบนี้นะคะว่า แม่ก็ดีใจนะที่ลูกกล้าถามคำถามแบบนี้กับแม่นะคะ แล้วก็ถ้าลูกมีคำถามแบบนี้ หรือคำถามที่เกี่ยวข้องกับร่างกาย หรือเกี่ยวข้องกับผู้หญิงผู้ชาย หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ลูกเห็นมานะคะ เอ่อ หรือได้ยินได้ฟังมาจากเพื่อนๆแล้วลูกงงนะคะ ก็ให้มาถามแม่ได้ตลอดเลย แม่ก็จะพยายามตอบให้ตรงที่สุด เพราะว่าร่างกายของลูกนะคะสำคัญมากๆสำหรับแม่นะคะ ก็ฝากไว้ค่ะ ถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้นะคะ หนึ่งเลยค่ะ อย่าหนี เมื่อลูกถามคำถามเรื่องเกี่ยวกับเพศศึกษานะคะ จงตอบทันทีค่ะ เพราะถ้าเราไม่ตอบนะคะ ลูกจะไปหาคำตอบเองจากแหล่งอื่นที่อาจจะไม่ถูกต้องนะคะ สองค่ะ สำคัญมากๆ คือต้องตอบตามวัยค่ะ ตอบเพียงแต่สิ่งที่เขาจำเป็นจะต้องรู้นะคะ แล้วก็ในระดับความเข้าใจของเขาด้วย อย่างเช่นเด็กป ห้าเนี่ย เราไม่ต้องลงรายละเอียดกันเยอะมากนะคะ ให้เน้นเรื่องของความรัก ความเคารพ แล้วก็ความปลอดภัย แล้วก็ใช้ภาษาบ้านๆ ใช้คำเปรียบเทียบง่ายๆ เช่น เมล็ดพืชกับกระถางต้นไม้นะคะ เพื่อลดความเขินอาย แล้วก็เพื่อทำให้เขาเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้น สาม ค่ะ การสร้างเซฟโซนนะคะ ยืนยันกับลูกเสมอค่ะว่าบ้านคือพื้นที่ปลอดภัย ที่ลูกสามารถถามกันได้ทุกเรื่องนะคะ แม่ๆคนไหนเคยเจอคำถามแบบพีคๆแบบนี้จากลูกบ้างไหมคะ ก็ลองเม้นเรามาเข้ามาแชร์กันหน่อยนะคะ เราจะได้รู้ว่า เอ๊ะ มันมีคำถามแบบไหนนะที่ที่ลูกถามแล้วเราตอบไปว่ายังไง แล้วมันส่งผลกระทบยังไงกับการเรียนรู้ของลูกแล้วก็ของแม่บ้านนั้นๆบ้างนะคะ ก็เราเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ